ครับสวัสดีครับมื้อนี้ลุงโอพาทัวร์สิพาทุกท่านมาชม โครงการโคกหนองนา นะครับ บ้านโนนหมดไฟอำเภอสีชมพู นะครับ
บ่ได้ให้เป็นตรงนั้น บ่เขาขุดให้แล้วบัดนี้ปัจจัยก็คือการ
อันนี้ติค่ะสระ
พวกปลาพวกอีหยังจังซั่น จ้านี่สัตว์
นี่เป็นสระเพิ่นขุดให้อะ
อันบ่ทันได้ขุด โคกหนองนานี่กำลังสิมาขุดตอน
อ๋อ
ก่อนเมษานี่แหละเริ่มแล้วพอมาวัดพื้นที่แล้วโคกหนองนาก็สิเป็นบ่อนพุ่น
อ๋อ ครับ
ขุดอยู่พุ่นอันนี้มาเฮ็ดปี61ลงมาจากกรุงเทพไป
อ๋อ อันนี้ที่คุณแม่ไม่เฮ็ดไว้ถะไว้แล้ว
แมน จ้ะอันนี้มาเฮ็ดไปแล้วปี
อื
61 ขุดเป็นของใส่ใต้ไว้
ม
เพิ่งกับปลูกพริกปลูกหยัง ปลูกผักคาปลูกกล้วยแต่ว่าโครงการเพิ่นถ้าขุดแล้วจึงค่อยมาเบิ้ง
นี่ครับ อ๋อ
ขุดแล้วมาเบิ้งก็สิเป็นโค้นพุ่น คือเขาสิขุดให้มันรอบนาเลยน้ำรอบให้มันรอบนี่รอบนั่นเลย ป้าใหญ่เป็นของเพิ่นป้าน้อยนี่เป็นของแม่ปลูกไว้ปลูกไม้ป้าไว้ เขาโครงการ3 ไร่เบิดสุคนบ่ จ้ะประมาณนั้นจ้ะ3
ครับ
ไร่เบิด
อันปลูกอีหยังครับนั่น
ทั่วเขียวจ้ะ
บักถั่วเขียว
ทั่วเขียวบำรุงดินไว้เพราะว่าเฮ็ดนาอินทรีย์
อ๋อ อื
เขานาอินทรีย์น้ำเพิ่น
ม
2 ปีแล้วสิเข้าปีที่3แล้วนาอินทรีย์
บักถั่วเขียวที่
มันก็สิประมาณนี้แหละแต่เฮาตอนขุดเฮาสิบ่ใหญ่ปานนี้อันนี้คือเฮ็ดบ่อเลี้ยงกุ้งฝอยกำลังสิลงบ่อกุ้งฝอยจ้ะ ตากบ่อ
พอดีละพอดีละผมก็กำลังสิลงเพื่อน
ก็ได้กุ้งฝอยมาแต่ใส่บัดนี้
ยังบ่มีนะคุณแม่
คิดว่า
ตอนนี้กำลังหาไม้มาเฮ็ด
ค่ะ พอดีประมงเพิ่นไปบางนึงนั่นก็มาคุยกันเลี้ยงกุ้งฝอยนี่ละจ้ะเพิ่นว่าเลี้ยงกุ้งฝอยให้เลี้ยงหอยขมน้ำ
ไปตัดไม้ งามครับ โอ้ผลครับผลพี่น้องครับ ของใส่ไก่
ย่างไปพุ่นก็
กล้วย
ที่เป็นผักคะหอมกระเทียมอิหยังไปสิละ แต่ว่าเพิ่น ปล่อยน้ำอยู่
ครับ นี่ก็ เป็นตะไคร่ครับตะไคร่
อ๋อคือเป็นของใส่ไก่
รอบคลอง
แต่ว่าบ่รอบของท่านเป็นตัว L เป็นตัว U
เอาวันนี้สิขุดให้รอบ
จ้ะ
คุณแม่สิขุดสระบ่นี่
ขุดสะพุ่นน่ะพุ่นน่ะป้าไม้พุ่นน่ะที่ขุดอีก
อ๋อสิขุดอยู่พุ่น
จ้ะ เพราะว่าสระก็มีหลายเลยแต่ว่าขุดคือเก่าเพราะว่าสระเก่าสระใหม่
<laughs> เงินก็ได้ขุดฟรีอยู่แล้วติ
จ้ะ แม่น เพราะเขาขุดขึ้นมาตั้งแต่ที่ก็มีแค่น้ำกินแค่เขาเนาะเพราะเขาขุดขึ้นมาจังซี่ บางหุ่งมะกอก็ได้กินแม่นบ่อกล้วยเขาก็มีปลูกน้ำลอกห่างลอกหยังจังซี่ ของเขานี่ก็เลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอย ถ้าเขาบ่มีนะก็บ่มีหยังได้บัดนั้นจังค่อยมาเบิ่งบัดเพิ่นขุดแล้ว
ของคุณแม่อย่างเนาะแม่ซื้ออย่างนะครับ
แม่ปลานี้จ้ะปลานี้ใหญ่พินโย
แม่ป่านี้ยายพินโย
หัวหน้านิดเราอยากให้บนนี้ละ
<laughs> แม่นแล้ว เปิดโครงการปุ๊บเห็นผลแล้วนะ
จ้ะ
<laughs> บ่ต้องรออีกผลผลิตออกเนาะ
จ้ะ
สามารถมัน เปิดโครงการได้เลยนี่
คือมื้อวานมื้อก่อนนี่เพิ่นก็มานี่ละ มาอยู่ประมาณ20กว่าคน
ครับ
กลุ่มโคกหนองนาของเพิ่นน่ะ มี หลายคณะอยู่มามื้อนี้ประมงก็มา มาแนะนำการเลี้ยงกุ้งนี่ล่ะ
แม่ได้หันไปหาพันธุ์ไป
พันธุ์กุ้งหานำบ้านเฮานี่ล่ะเพิ่นว่าใส่ตุ่มมาลงเลยจังซี่นะบ่ต้องไปซื้อแพงจังซี่นะ
จังว่าล่ะผมก็สิหาให้กันผมก็สิ
ใส่น้ำสระเฮานี่น้ำห้วยนี่มาลงแต่ว่าเพิ่นว่าเวลาสูบน้ำเข้า แนวอัดหัวท่อนี่
อัดหัวท่อ
อัดพุงนี่อัดจากสองชั้น ลูกปลาหรือว่าไข่ปลามันสิเข้ามานำนะ
โอ
มัน้สิมากิน
เอาด่างมัดปากท่อไว้
แม่นมันสิมากินกุ้งเฮา
อ๋อของผมมันใส่น้ำบาดาลเนาะ
ต้องใส่น้ำสระ
เต้
สูบน้ำบาดาลมาพักใส่สระซะก่อน
โอ้
เพราะว่าถ้าบ่ซั่นกุ้งเฮาสิบ่นี่
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
ปรับสภาพน้ำ
อันที่เฮ็ดต่างอีหยังละมั้งเนี่ย
อ๋อที่เฮ็ดอยู่ที่เฮ็ดใช้สารล่ะสาเก่าล่ะ กุ้งหอย ปู ปูผมก็ว่าสิลงคือกัน
เดี๋ยวนี้มันก็สิซ้ำนี่ล่ะบ่ทันมีหยังดอกจ้ะ
โอ้หลายแล้วครับนี่
บ่ทันมี
<laughs> อย่าว่าบ่ทันมี
บ่ทันมีหยัง
โอ้เต็มรูปแบบซ้ำนี่ก็ถือว่า
น้ำกุ้งคือปลูกหยังคะแม่
พริก ปลูกพริกแล้ววันนี้เสียดายพื้นที่ก็เลยปลูกหอมแล้วก็ผักชี
เนี่ยเขาใส่น้ำพุ่งเอาเนี่ย
มันก็
ขอบ
ก็เปิดไว้ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่น
จ้าหดเทื่อเดียวได้หลาย
ขอบสาเขาเนี่ยครับ โอ้นี่ครับระบบน้ำพุ่งครับปลูกผักสวนครัว นะครับ บริเวณคันนานี่ก็เฮ็ดคันใหญ่ครับนี่ปลูกพริก ปลูกมะกอปลูกกล้วยครับนี่ครับโอ้สวยงามครับ โตโตโตเป็นต้นแบบดีครับนี่ถือว่าเป็นต้นแบบได้ครับแถวอำเภอสีชมพูเฮานี่ นะครับ บริเวณก็อยู่บ้านโนนไฟ ของแม่ป่านี้นะครับบ้านโนนไฟ ตำบลวังเพิ่ม อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับโอ้นี่ผักซีลาวครับนี่ ออกดอกงาม นี่ครับระบบน้ำเพิ่นเป็นระบบน้ำพุ่งนะครับ นี่ครับเพิ่นปลูกพริก โอ้สวยงามครับนี่ครับ ปลูกพริกก็เอา เฟียงบ้านเขาเลยครับเฟียงเขาเนี่ยครับ มาปกเพื่อ ที่ให้ คุ้มให้ความมีความชื้น โดนๆนะครับโอ้นี่ครับคลองครับเลี้ยงปลาครับนี่ครับ โอ้พุ่นนะครับปลาโอ้ ปลาบอนหลายครับพุ่น มุมมัมมุมมัมครับ โตโต โอ้สุดยอดเลยครับนี่ สุดยอดแปลงนะครับ ทั้งนี้ก็ปลูกบักพริกครับ โอ้ นี่ครับระบบน้ำเพิ่นอันนี้ระบบหัวสปริงเกอร์ครับ โอ้สวยงามอีกดีครับนี่ครับ ถือว่าเป็นต้นแบบได้เลยครับนี่ ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอานะครับเด้อ โอ้สวยงามครับโอ้กล้วยก็มีแต่ต้นกอยใหญ่ครับคุณ นะครับ อันนี้ระบบสปริงเกอร์ครับ ปลูกผักคะ นะครับปลูกหอม ปลูกกระเทียมครับนี่โอ้ สุดยอดอีหลีครับ นี่ครับ ปลูกบักฮุงนะครับ โอ้สวยงามครับ สุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับปลาบักพริก โอ้สำนีก็มีอยู่มีกินแล้วครับนี่ก็ต้องไปเฮ็ดไส หากินน้ำไห้น้ำงาได้ครับครบทุกอย่างครับนี่ มีครบทุกอย่าง นี่ครับระบบน้ำพุ่ง โอ้แต่ว่าน้ำบ่เสมอกันครับระบบน้ำบ่เสมอกัน ต้องปรับไหมครับนี่ปลายสายน้ำบ่แห้ง อ๋อเพิ่นบีบไว้ติ เพิ่นบีบไว้ครับเพิ่นบีบไว้ อ๋ออันนี้เพิ่นใส่แบบบีบไว้ครับบ่ให้ นี่ครับ บ่ให้มันออกหลายครับนี่ นี่ครับ บ่ให้มันออกหลายเพราะว่า มันยังน้อยอยู่เบี้ยมันยังน้อยอยู่นะครับ ส่วนพวกนี้พุ่งหลายเพราะว่า เป็นผักที่ใหญ่แล้วครับนี่ โอ้ สุดยอดอีหลีครับ
ปุ๋ยครับ
โอ้เวลาให้ปุ๋ย
ไอ้น้ำหมักชีวภาพอะครับ ท่อหนึ่งกับท่อดูดท่อล่างท่อดูดท่อเทิงท่อเติมน้ำ
ท่อถึงท่อเติมน้ำโอ
ครับมัน้จะมีถังเนี่ยครับถังเนี่ยมาใส่
ครับครับโอ้สุดยอดอีหลีครับ
ยามเขาหดน้ำปุ๊บแล้วเขาก็ปล่อย น้ำหมักไปพร้อมครับ
โอ้สุดยอดอีหลีครับออกแบบได้ดีครับนี่ แอร์แวร์ครับ เพิ่มแรงดันน้ำ
โยมคือบ่ให้ไอ้สร้างไอ้โซลาร์เซลล์อะมาเบิ่งหลักบ่
โอ้นี่ครับบัว นี่ครับปลาโอ้ผุนครับปลา
บอกเขาว่าเฮ็ดมา3ชุดเลยบอกมาติดเดียว3ชุดเลย
โอ้ปั๊มใหญ่เลยครับนี่
เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ทางหน้าเห็นบ่เพิ่นสิ ก่อสร้างอยู่ใกล้ๆกันนั่น
ใส่ปั๊มใหญ่เลยต้นนี้
กำลังก่อสร้างเพิ่นสิเฮ็ดพวก ขายของอินทรีย์ขายของโอท็อปของหมู่บ้านนี่ แล้วบัดทีนี้ไปจอ ขี่รถไปรถเข้าไปทางในมัน ก่อนนี่ ผัก กินเบิดเนี่ยปลา
อ๋อ
เขาสิกิน
ก็
ผักพวกนี้ก็สับๆลงเทลงให้ก็มากิน น้ำพร้อม
โอ้พุ่นครับบักฮุงสุกแล้วพุ่น
หุ่งสุกกับปลากินคนกิน
โอ้นี่ก็บ่อครับบ่อ โอ้มีอยู่สามบ่อพุ่นตัวนี้บ่อปลา โอ้พุ่นมาแล้ว อันนี้ปลาอหยังครับเนี่ย ปลาตะเพียน ว่าอยู่ปลาตะเพียนเพราะว่าพืชน้ำบ่เหลือ <laughs> คันบ่อเกลี้ยงๆนี่ปลาตะเพียนแน่นอนนะ มาแล้วครับพุ่น
กินบักกอกินดีครับ
บ่ว่าเลยครับบักกอ
ยายก็สิฟักผักให้มัน
นี่ครับ บักฮุงสุกนะครับบักฮุงสุกห้ำ ใบผักสับให้กันข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวที่มันบ่อุ่นโดนหลายแล้ว
ข้าวที่มันเขากินเหลือเนี่ยแหละครับ
เหนียวข้าวปุ้น
อันใดก็ อาหารกินเหลือในบ้านเขาเนี่ยเนาะ พูดนะ บักถั่วเขียวเก็บลูกมันแล้วก็ไถเล่นมาครับนี่
แม่น
อ๋อ
ไถกบ
ไถกบบำรุงดินพร้อม
บำรุงดินจ้ะ ปุ๋ยบำรุงดิน
เอ้ยรถไถเพิ่นก็ไถให้ดีเนาะ แม่นบ่ บ่ได้เผาเฟียงเลย
โอ้ อันเฟียงนี่สิไถกบต่อฟางได้เบิดเลย สิบ่เผา
เอารถเกี่ยวหรือเกี่ยวเอาครับนี่
รถเกี่ยวจ้ะ
รถเกี่ยวแล้วเฟียงที่ขี่รถเนี้ยไปใส่ เอาขึ้นมาติ
อัดจ้ะ อัดเป็นก้อนไว้
โอ้ เพิ่นเอาจังได๋เหรอ
ก้อนละ 18 บาทจ้ะ
เพิ่นอัดให้อ่ะ
จ้ะ
โอ้ ก้อนละ 18 บาท
แพงบ่ บ้านนายงเพิ่นสิอัด
ผมก็บ่รู้คือกันว่าแพง ผมบ่เคยเฮ็ด อันนี้อิหยังนี่ สอบหยังครับเนี่ย
ขี้แพะ ขี้แบ้
ขี้แบ้ โอ้
มาเฮ็ดปุ๋ยกับกองจ้ะ
บ่ได้หมักกันบ่
หมัก ยังบ่ทันได้หมักเทื่อ สิหมักใส่เฟียง ใส่เฟียงแล้วขี้แบ้ขี้งัว แล้วก็เอาน้ำพอดอหด พอดอหดแล้วเฮ็ดปุ๋ยบ่กลับกอง บัดนี้มาเฮ็ดดินเพาะได้เลย
บ่ต้องกลับ
ตรงนี้ได้
เอาพอดอหดทับกันไปเรื่อยๆเลย
แม่น หดน้ำมัน
โอ้ ดี ดีครับ ดี
บ่ได้หัวจักอย่างน้ำพุ่งเบิดติแม่
จ้า มันเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว
จ้าก็เลยเฮ็ดน้ำพุ่ง
โอ้เฮ็ดดีแฮงครับ พุ่นนะโอ้ปลามีตัวใหญ่ครับพุ่น ปลานิลตัวใหญ่พุ่นครับ มาบ่ทันเพิ่นให้อาหารมันเนาะบ่หันเนาะ พุ่นน่ะโอ้ ตัวใหญ่ครับบักกอก็มีแต่หน่วยใหญ่ นี่ครับ ดกทุกต้นครับบักกอก็ได้ โอ้สุดยอดอีหลี โอ้น่าสนใจครับ โอ้อันนี้มันเอียงนี่ หมากเอียงก็ หมากเสาวรสครับนี่โอ้เป็นซุ่มเป็นห่มนั่งห่ม โอ้ดีครับ
ซุ่มไว้นั่ง
เฮ็ดซุ่มไว้นั่งได้เลยครับบักเสาวรสนี่โอ้ เอาน้ำฝนกับเขาห่มตัว
นั่งฤดูร้อน
โอ้นี่ก็บักกวาครับต้นเตี้ยๆครับนี่ดกเพราะเป็นหยังนี่
โอ้นี่พันธุ์หยัง
เตี้ยปาด
เพียดมันอ่อนตำส่งนะหน่วยบ่งามอ่อน
โอ้งามงามครับงามงามแฮง
นี่บ่ต้องซื้อบักพริกก็อยู่นี่บักกออยู่นี่
สุดยอดเลยครับเป็นต้นแบบได้เลยครับนี่ ท่านไหนสนใจ ก็แวะมาชมได้เลยครับเนี่ยนี่บ้านโนนไฟ นะครับ ตำบลวังเพิ่ม อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับของคุณแม่ปานี้นะครับ โครงการ โคกหนองนานะครับนี่ครับ โอ้สวยงามอีดีครับเป็นต้นแบบเลยครับ นี่ครับ